สมุนไพรทองไพโรจน์ ปวดเมื่อยช่วยได้ ปวดใจช่วยไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวผู้ใช้ขี้ผึ้งสมุนไพรทองไพโรจน์ นอกจากใช้กับตนเองคือเรื่องปวดเมื่อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีใช้กับวัวที่เต้านมอักเสบ นะคะ เรามาฟังเสียงจริงตัวจริงจากผู้ใช้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็มาตามหาคนที่ใช้ขี้ผึ้งสมุนไพรทองไพโรจน์นะคะ มาพบกับเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไร
ชื่อน้อยใจค่ะ
ชื่อน้อยใส่คำ อันนี้บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านห้วยลำพง
ห้วยลำพง ท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี
จ้ะ
อืม แล้วใช้ขี้ผึ้งทองไพโรจน์เนี่ยเนี่ยบอกสิเนี่ย ใช้ยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรถึงใช้
ที่ปวดตรงไหนก็ทา
อ่ะ ปวดตรงไหนก็ทาเนาะ ตามวัยเราปวดตามตามร่างกาย แล้วตรงไหนอีก
ที่ทาคอไม่ได้หรอก
แกทาคอแก้ไอ เออ แล้วอะไรอีก อ่ะ นึกสิ นึกสิ
เออ ก็ปวดเมื่อยก็ทา ตามขาเนี่ยมันชา
อืม มึนชาส่วนใหญ่นะคะ
เออ
เออ แล้วมีไฟไหม้น้ำร้อนลวกมีอะไรไหม ไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปวดเมื่อย เนาะ
อ่า
แล้วก็คันคอ
โอ้
ไม่มีนะคะ ใส่ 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 ปวดฟัน ไม่มี ไม่มี เออ แล้วมีใช้กระวัวอะไรไหมคะ
ใช้ทาทานม
ใช้ยังไง ทานมยังไง เล่าให้หนูฟัง เล่าให้หนูฟัง
นมเวลานมมันเสกอ่ะ
นมอักเสบ อ่า
เออที่เขาคลอดคลอดใหม่ๆก็เอาทาที่เป็นนมมันแข็งๆนะ
ค่ะ
เอานวดนวดนวดให้มันนิ่ม
อืม แล้วนึกยังไงถึงไปใช้กระวัวล่ะ
ก็ลูกชายเขารีดนมไง
อ่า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 แล้วนมมันอักเสบ
จ้า
อ๋อ ก็ ก็นี่ก็เลย ไม่ไม่ตอนแรกอะที่ว่าทำไมถึงว่า เอาไปใช้กับวัว ฮะ
นะ
เห็นมันอักเสบก็เลยเอาไปทาให้มัน
เอ่อที่ไปคลอดลูกใหม่อะนมมันแข็งไง
อ่า อ่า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 
นมมันแป้งนมไม่แตกอ่ะ
อ๋อ
ก็นวดให้มันนิ่ม
อืม
นวดให้มันนิ่มเวลานิ่ม นมมันก็ดี อืม
อืม นวดให้แตกยังไง ไม่เข้าใจที่บอกคลอดรุ่นใหม่
นมนมมันแข็งเป็นไตไง
แข็งเป็นไต
เออ คลอดใหม่ๆอ่ะ
คลอดใหม่ๆยังไงแข็งเป็นไต คุณสิงห์อธิบายหน่อยสิ เป็นยังไง
เออนมแข็งอ่ะมันยังไม่เป็นน้ำออกมา มันแข็งแข็งเป็นก้อนอยู่อ่ะ นมก้อน
มามันนิ่มแล้วมันเป็นเป็นน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะเวลาวัวเนี่ยออกลูกมาใหม่ๆนมเขาก็จะแข็งแข็ง
จ้า จ้า
เหมือนเป็นไตๆอยู่คือยังไม่มีน้ำ
ยังไม่มีน้ำนมออก
จ้า
อ๋ออันนี้เอายาหม่องทาทาแล้วมันก็นิ่มเริ่มจะมีน้ำนมออก
ใช่
จ้า
โอ้คล้ายคนเลย
เหมือน
เออไม่ไม่ไม่อันนี้เมื่อกี้แบบคนละอย่างกันนะ
เลยอยาก
อันนี้เฉพาะคนอันนั้นอักเสบแต่อันนี้ที่น้ำนมยังไม่มาแล้วก็แข็งเป็นไตอยู่ตอนที่คลอดใหม่อ๋อ
จ้า
นี่นี่นี่อีกแบบรูปแบบหนึ่งคนละแบบเลย
จ้า
เนี่ยเนี่ยช่วยได้ทั้งคนก็ช่วยได้วัวก็ช่วยได้เนี่ยเป็นไงสุดยอดไหมเนี่ย
จ้า สุดยอด
เอ๊ะไหนไหนยกนิ้วหน่อยสุดยอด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 อ่า
อ่ายกโป้ป้า
อ่ะยกยกป้องหน่อยยกป้องเดี๋ยวแม่แม่แม่ยกป้องหน่อยยกป้องอย่างเงี้ยเอออันนี้ยกยกป้องอย่างนี้นะยกป้องอย่างนี้อ่า
เออ
ยกป้องยกป้องยกป้อง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับ